ร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับทรัพย์เทวานะครับองค์นี้เป็นหน้าเทพนะครับผม รุ่นนี้เป็นหน้าเทพนะครับผม นะครับองค์นี้เป็นเนื้อไว้บอลนะครับผม องค์ท้าวเวสก็ ลงทองแล้วก็ ผิวกายสีเนื้อนะครับผม ส่วนพญาปุริสาทก็เป็นสีม่วงนะครับสวยนะครับผม เป็นดีไซน์ที่สวย ท้าวเวสสุวรรณท่านก็เป็นจตุโลกบาลที่มีสินทรัพย์มากมายนะครับ คนจีนเรียกไฉชิงเอี้ยะนะครับคนจีนเรียกไฉชิงเอี้ยะบูชาท่านแล้วภูตผีปีศาจเกรงกลัวนะครับทรัพย์สินเงินทองเข้ามาเยอะแยะ ยุคนี้นะครับผู้รู้ทางจิตวิทยาบอกท่านลงมาช่วยนะครับ ท่านลงมาช่วยประชาชนนะครับเนื่องจากตอนนี้มันมีภัยพิบัติต่างๆเยอะแยะเกิดขึ้นมามากมาย นะครับทั้งโรคระบาดทั้งน้ำท่วมทั้งภัยสงครามเยอะแยะท่านก็ลงมาช่วยแล้วถ้าดันบัตเจ็ตมาก้อนหนึ่งได้มาเยอะท่านก็มาช่วยนะครับผม พ่อแม่ครูอาจารย์หลายท่านกล่าวถึงท่านไว้อย่างเช่นหลวงพ่อฤาษีลิงดำกล่าวว่าท่านเป็น นะครับอดีตการเป็นญาติกับท้าวเวสสุวรรณนะครับก็เคยมาหาท่านบ่อยๆหมาด่าหน้าเทพเนี่ยฮะ ไม่ใช่หน้ายักษ์อย่างที่คนไทยปั้นกันนะครับแต่สาเหตุที่เขาปั้นเป็นหน้ายักษ์เนี่ยเพราะว่า ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท่านเป็นเทพ นะเป็นจตุโลกบาลที่ภูตผีปีศาจเกรงกลัวก็เลยปั้นเป็นหน้ายักษ์เลยให้มันเอาเอาขลังนะเอาขลัง ในมาความรู้สึกคนขลังแต่จริงๆแล้วถ้าเป็นหน้าเทพท่านก็ยักษ์เออภูตผีปีศาจก็เกรงกลัวเหมือนเดิมเหมือนกันนะนะฮะ เวลาท่านมา หลวงพ่อฤาษีลิงดำหลายครั้งท่านก็มาในขณะหน้าเทพนะครับไม่ใช่มาหน้ายักษ์นะครับ ข้างล่างก็เป็นพญาปุริสาทนะครับเวลาจะบนขอโชคลาภก็ต้องบนกับเลขาท่านท้าวเวสสุวรรณก็คือพญาปุริสาท ครับส่วนใหญ่ได้โชคกันเยอะนะครับ ข้างหลังก็เป็น นะครับ พญาเต่ามังกร นะครับชุบทอง นะครับแล้วมีลงยาสีม่วงนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นใต้ฐานที่ก็จะเป็นหมายเลขนัมเบอร์องค์นี้หมายเลขหกสิบแปด นะครับหมายเลขหกสิบแปด สวยสดงดงามมาพร้อมกล่องเดิมๆท้าวเวสสุวรรณทรัพย์เทวา อุทยาน พระใหญ่ถ้ำเขาชะอางนะครับของวัดเขาชะอาง ว่างจะไปเที่ยวหน่อยดูจาก รูปแล้วสวยนะฮะ ถ้าเห็นจะสร้างพระใหญ่แต่ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับ วัตถุมงคลรุ่นนี้ก็เอาทุนไปสร้างถนน นะครับซึ่งเป็นวิหารทานนะครับวิหารทานเนี่ยหลวงพ่อสิงห์เราบอกทำไว้ดีนะครับเวลาเราตายไปเป็นเทวดาก็จะมี เราจะมี วิหารที่ใหญ่อยู่มี เขาเรียกอะไร อ่าเขาเรียกอะไรนะ หลวงพ่อสีดำบอกว่าถ้าใครทำวิหารทานเยอะๆนะเวลาตายไปนะครับเป็นเทวดาก็จะมีวิมานใหญ่ๆสวยๆนะครับคือวิมานก็จะรอตั้งแต่ตอนนี้อยู่แล้วนะเวลานั้น เวลาทำอะไรไปก็ไปรอแล้วนะครับ นะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปดหรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ
ตัวไหนตัวไหนสุดเลยครับพี่ตุ้ย เอ เตนะสัจวะเชนะโส ติเตโห ตุสัพพทาพุทโธ วิยพุทธรูปัมปิมหาเต จังมหานุภา วัญจาวสาสา นิสังสยังโส โน ภะคะวา มนุสตา อัตวิทาภิวิหารสัมปันโนนิสังสยังโส โคโนภะคะวาทานบารมีสัมปันโนนิสังสยังโสโคโนภะคะวาทานอุปปารมีสัมปันโนนิสังสยังโสโคโนภะคะวาทานปรมัตถบารมีสัมปันโนนิสังสยังโสโคโนภะคะวาศีลบารมีสัมปันโนนิสังสยังโสโคโนภะคะวาศีลอุป